Two police coming in hot. Oh, it's on.
ARC Raiders เปิดตัวในงาน Game Award ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยเกมนั้นพัฒนาโดย Embark Studio ที่ก่อตั้งขึ้นโดย Patrick Söderlund อดีตหัวหน้าทีมออกแบบให้กับ อี เอ ครับ แถมเขายังเคยเป็น ซี อี โอ ของ DICE หรือก็คือผู้สร้างแฟรนไชส์ Battlefield ขึ้นมานั่นเอง ARC Raiders เป็นเกม Co-op Third Person Shooting ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับโลกที่ถูกรุกรานโดยเครื่องจักรจากนอกโลก เราเรียกศัตรูเหล่านี้ว่า ARC พวกมันจะบุกลงมาผ่านชั้นบรรยากาศโลกโดยเรื่องราวก็ยังไม่ได้เฉลยนะครับว่าใครส่งพวกมันลงมา แต่ที่แน่ๆก็คือจักรกลล่าสังหารเหล่านี้มีเป้าหมายในการยึดครอง และก็กำจัดมนุษย์ที่หลงเหลืออยู่บนโลกครับ เราจะรับบทเป็นสมาชิกของกลุ่ม Raider หน่วยรบต่อต้านเครื่องจักรที่มาพร้อมกับระบบตรวจจับศัตรู อาวุธที่ถูกดัดแปลงเพื่อรับมือกับจักรกลโดยเฉพาะ รวมทั้ง gadget เฉพาะทางต่างๆ เช่น Scatter Bomb Hook Shot หรือว่า Jump Pad ทางผู้พัฒนาต้องการให้ตัวเกมนั้นเล่นกันเป็นทีม ผสมผสานการใช้อาวุธ เครื่องมือกับสภาพแวดล้อมโดยรอบให้เป็นประโยชน์ครับ เพื่อล้มศัตรูที่มีลักษณะเฉพาะตัวในการรับมือ นอกจากนั้นข้อมูลที่ถูกเปิดเผยใน Official Website ก็มีเพิ่มเติมมาให้ด้วยดังนี้ครับเซเลสหญิงสาวที่ถูกทอดทิ้ง เธอสูญสิ้นทุกอย่างไปเพราะ ARC จากนั้นเธอก็นับหนึ่งใหม่แล้วก็ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง เซเลสสร้างบ้านสร้างเมืองขึ้นมาพร้อมกับฝึกเหล่านักรบแห่งหน่วยต่อต้าน และนั่นก็คือพวกเราเหล่า Raider เธอสามารถมั่นใจได้เลยว่าจะพึ่งพาเราได้ แต่ว่ามันแย่หน่อยตรงที่เราพึ่งเธอไม่ค่อยได้เลย เวลาที่เราต้องการเสบียงอาวุธเพิ่ม Rollerbot เป็นหุ่นรบฝั่ง ARC พวกมันมีหน้าที่ไล่ล่าสังหารเรา มักจะมากันเป็นกลุ่มนะครับ ข้อดีก็คือถ้าเราปลดระวางมันได้ ชิ้นส่วนของ ARC Machine จะเป็นทรัพยากรที่ดีในการ craft อาวุธที่เอาไว้ต่อกรกับพวกมัน ต่อไปคือ Howitzer ปกติแล้วเมื่อ ARC กระจัดกระจายลงไปในพื้นที่ การออกไปข้างนอกตามลำพังนั้นไม่ใช่เรื่องดี ปืน Howitzer จึงเป็นหนึ่งในงานของ Raider นะครับ ไม่ใช่แค่การยิง แต่ว่าจะต้องเลือกเป้าหมายยิงให้เฉียบคมด้วย และนั่นทำให้เราทำงานคนเดียวไม่ได้ แต่ยังไม่จบนะครับ เพราะเรายังต้องการอีกหนึ่งคนเพื่อช่วย reload กระสุน ฉะนั้นหมาป่าเดียวดายหาใช่แนวทางของการเป็น ARC Raider Lance คุณคงเคยเห็นแลนซ์ประดิษฐ์อาวุธให้เราจากชิ้นส่วนของ Rollerbot ไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะเขาเป็นพวกเดียวกับเรา แม้ว่าเขาจะเป็นหุ่น droid เขาเข้ากับพวกเราได้ดี แล้วก็มีเป้าหมายเดียวกัน ในฉากสงครามเราจะจดจำเขาได้ดี และไม่ต้องกลัวว่าจะยิงผิดคน เพราะว่าชุดของเขาเป็นเอกลักษณ์มากๆ และหน้าสุดท้ายก็คือภาพของ Snap Hook นะครับ อุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้เคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ต่างระดับนั่นเอง ทีนี้ถ้าเราลองใช้ภาพจากวิดีโอตัวอย่างกับประสบการณ์การเล่นเกมของผมนะครับ อย่างแรกก็คือ ARC Raiders น่าจะเน้นไปที่ พี วี อี หรือว่าผู้เล่นต่อสู้กับศัตรูที่ควบคุมด้วย เอ ไอ เป็นหลัก จะมี พี วี พี ด้วยไหมคงต้องรอดูข้อมูลเพิ่มเติมหลังจากนี้นะครับ ผู้เล่นที่รองรับเท่าที่ลองดูในซีนที่มีตัวละครฝั่งเรามากที่สุดก็คือ เจ็ด คน ฉะนั้นตัวเลขของผู้เล่นที่ลงสนามได้พร้อมกันก็อาจจะเป็นช่วง สามถึงเจ็ด คนหรือมากกว่านี้เล็กน้อย โดยตัวเกมก็น่าจะวางระบบให้เป็นการรับภารกิจแล้วก็ลงสนามพร้อมกับผู้เล่นคนอื่นๆ ซึ่งก็อาจจะมาในลักษณะของเกมอย่าง Monster Hunter Destiny หรือว่า Anthem ครับ ใครเคยเล่นมาบ้างก็น่าจะนึกภาพออกนะ เกมจะมีเนื้อเรื่องหลักเป็นแกนกลางเอาไว้ครับ ส่วนภารกิจที่ให้ทำก็แยกย่อยออกไปตามสถานการณ์ในเรื่อง รวมทีมครบองค์เมื่อไหร่ก็ Start Mission ได้เลย จากนั้นก็ลงไปสู้ เก็บเลเวล ฟาร์มอาวุธฟาร์มของนะครับซึ่งเกี่ยวกับการพัฒนาตัวละครเรายังไม่เห็นรายละเอียดในส่วนนี้นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่ามีแน่ๆระบบการสู้ก็เน้นการยิงสู้กับหุ่นยนต์ตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงระดับบอสที่ต้องทำงานกันเป็นทีมครับฉะนั้นถ้าวัดแค่ข้อมูลที่มีตอนนี้ก็ยังถือว่าระบบ gameplay ก็ยังไม่ได้จัดว่าเป็นของใหม่แต่ถ้าถามว่าอยากเล่นไหมส่วนตัวผมก็ต้องตอบว่าเอออยากลองเหมือนกันนะครับเพราะว่าภาพสวยแล้วเราก็คิดถึงเกมใหม่ๆที่รองรับผู้เล่นหลายๆคนแบบนี้อยู่นะครับคุณผู้ชมที่มีเพื่อนๆเล่นเกมหลายคนก็น่าจะเกิดปัญหาคล้ายๆกับผมนะคือหาเกมที่รองรับผู้เล่น ห้าถึงหก คนขึ้นไปได้ยากเกมบางเกมก็เล่นกันจนเบื่อแล้วอยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆบ้าง ARC Raiders จึงเป็นหนึ่งเกมที่ตอบโจทย์นั้นและคงต้องรอติดตามวิดีโอตัวอย่าง gameplay อันต่อไปแน่ๆครับ ARC Raiders มีกำหนดการเปิดให้เล่นในปีนี้ด้วยนะครับโดยจะลงให้กับทั้ง พี ซี PlayStation ห้า และก็ Xbox Series ครับอีกทั้งยังเป็นเกม Free to Play ด้วยนะและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับโดยในช่วงท้ายวิดีโอผมก็จะแปะ trailer พร้อมซับภาษาไทยเอาไว้ให้เหมือนเช่นเคยซึ่งก่อนจะไปดูนะครับ The Moof ก็ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนช่องเอาไว้ด้วยนะครับทั้ง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ ไอ ที ทั้ง พี ซี โน้ตบุ๊ก gaming gear ปรินเตอร์หูฟังคีย์บอร์ดและก็อื่นๆอีกมากมายครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปเลือกซื้อได้ที่สาขาใกล้บ้านหรือว่าจะเข้าไปสั่งซื้อจาก advice dot co dot th ก็ได้เช่นกันโดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมกราคมนะครับคุณผู้ชมสามารถใช้โค้ด ที เอ็ม เอฟ ยี่สิบสอง เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับและ Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าจะเป็นสายเล่นเกมที่ใช้มอนิเตอร์บ่อยๆตัวแว่นมีเลนส์ที่ช่วยลดแสงสีฟ้าทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้นครับลดอาการสายตาเมื่อยล้าได้กรอบแว่นยังมีน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานตกได้ไม่หักทับได้ไม่งอคุณผู้ชมที่อยากได้ก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลยนะครับใช้โค้ด The Moof มีส่วนลดหนึ่งร้อยบาทด้วยนะเอาละครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ
There is no way to hide. Kings, barons, queens. We give them different names, but they're all the same. Killing machines falling from the sky. This is our home, our bastion of resistance. This is where the brave meets the bold. We will not die in the shadows. We will face our fears head on.
Another giant just left orbit. Coming in damn hot.
Showtime.
Somebody said you got a new friend.
Two bullies coming in hot.
Oh, it's on.
Does she love you better than I can?
Now let's go.
Watch it. Scout ahead.
Right there. Shit! Too many of them. Fall back now!
Look out! Confirmed impact on the ground. Red Lake.
You owe me one.
Perfect.
Let's do this.
Come on, it's a Baron! Hang on. Sky down. Go!
New contact. Breaking orbit. Southern Rust Belt.
They will never stop coming.
Marks on screen. Calling for volunteers. Enlist. Resist.